ไปเลย
บอกเขาสิสวัสดีครับวันนี้อยู่กับใครครับ
เดี๋ยว
น้องประกรณ์
แล้วนี่ล่ะ
เป็น เด็กสาวกับ แฟรงเกนสไตล์
เป็นอะไร
เราอยู่ไหนเราอยู่ไหนวินชี้ดิ
นี่
นี่ใช่ไหม
แล้วทำไมมีอันนี้อ่ะ
อันนี้มีเอาโคมไฟมาตีหัว เราซื้อของให้วินก่อนไปแล้วเราไปอยู่ตรง
มีหน้าไหมอ่ะเฮ้ยเราขอไอ้นั่นก่อนไหม
ฮะ เอาขอไปแล้วเราไปเกี่ยวขอไปแล้วดูก่อนว่าเพื่อนเขาจะไปไหนกัน
แล้วไอ้นั่นคืออะไรอ่ะ
ฮะ
วัวกระทิงใช่ไหม
ใช่ อันนี้ไอ้ skill นี้คือมันชงเชงชงเชงชงเชงวินรอก่อนรอก่อน
เร็วขนาดไหน
เร็วมากมันแบบวินมองตัวไม่เห็นเลยมันจะเร็วมากมันจะชงช้างชงช้างเลย
เร็วแค่ไหน
เร็วแบบพูดพลาด
โอ้โหมันสร้างเองเหรอ
ใช่มันสร้างเอง
และแต่ทำไมมีเอ๊ะเอาไว้นี่ก่อนไหม
ไม่ใช่นี่ของเรามันเป็นป้อมเรา เป็นเพื่อนเรา
หลบก่อนไหม
หลบอยู่หลบอยู่ หลบก่อนหลบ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 
หลบที่ต้นไม้ก่อนไหม
หลบตรงไหนต้นไม้ไหนหลบในพุ่มไม้เปล่าหลบในพุ่มไม้มันมองไม่เห็นเรา
เอามองเห็นเราก็ได้นะ
ระวังมันตกมาน่ากลัวมากให้ดูข้างบนสิเขายืนทำอะไรกันเขาเต้นเหรอ
เดี๋ยวใช่เดสหน่อย
ไหนเขาทำอันนี้เขาอะไรเขายืนเท่
ไม่เห็นหน้าเราเลย
เรากดตรงนี้กดปุ่มนี้ถ้าอยากเห็นหน้าเรา กดปุ่มนี้ก็ได้ปุ่มนี้
ไม่ใช่หน้าที่มีพี่ซีตีกับวินนะ
อ๋อ หน้าเนี้ยนะ ยี่
มันมาแล้ว
ไหนมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวมาแล้วไอตัวถือโคมไฟมาแล้ว
โอ้โห
เดี๋ยววินถ้ามีตัวนี้มาฝั่งนู้นนะสีแดงๆอ่ะวินก็ชงช่างชงช่างใส่มานะ
โอ้โห มีเพื่อน
วินกดปุ่มนี้ใส่มาเลยนะโอเคป่ะ
มาแล้ว
ไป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 
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วกด
เยี่ยโอ้โหเร็วมากแน่
โอ้เราโดนตีอยู่เพื่อนไม่ช่วยเลยอ่ะวินดูดีดูเพื่อนยืนนิ่งอ่ะ
ดี แล้ว
โอ้โอ้โอ้ว้าวโอ้ว้าวมีเสือด้วยเพื่อนไม่ทำอะไรเลยเพื่อนกระโดดสิ วินพร้อมไหมวินพร้อมไหมไปชงชิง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 ไปตีมันตีมันวินตีมันตีมันตีมันก็อย่างนั้นแหละอย่างนั้นตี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 อย่างนั้นตีตีตีมันตีหัวมันตีตีตีหัวมันหัวแตกไปเลยครับจังหวะนี้ชงชิงชงชิงชงชิง
พร้อม โอ้โห
ไปตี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  เอ้ยเดี๋ยว up skill ก่อนวินอยากนั่งสมาธิหรือวินอยากชงเชงแรงกว่าเดิมอยากเพิ่ม
ชงเช้งแรงกว่าเดิม
อยากแรงกว่าเดิมใช่ไหมโอเค ชงเชงชงเชงชงเชงชง วินสามารถกดปุ่มนี้ได้นะปุ่มอื่นก็กดได้นะ นะเป็นดาบมันจะเรืองแสงนะมันจะฟันแรงขึ้น
จะให้เรามองเห็นเหรอ
ฮะไม่มันจะแรงขึ้นดาบมันจะแรงขึ้น
เราไปต่อเราฝึกต่อสู้ก่อนไหม
เนี่ยเราฝึกต่อสู้เนี่ย
แล้วทำไมไม่ต่อสู้ไอ้ตัวนี้ล่ะ
มันไม่มีตัวมันมีที่ไหนยังไม่มีใครโผล่มาเลย
ก็ต้องรอ
มันต้องรออีกเท่าไหร่พี่ดูให้ต้องรออีกตั้ง2 นาทีอ่ะรู้จัก2 นาทีไหมนี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
จากการ
เราวิ่งไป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 ช่วยเพื่อนวิ่งช่วยเพื่อนกดชงเชงชงเชง
อย่า
ชงเชงชงเชงชงเชงชงโอ้โหพะทาตายโดนเราสับหัวชงชงช้างช้างไป
จริงๆ
อันนึงนะวิน มันมีตัวนึงตัวนึง อ๋อชงชาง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 
โอ้ จะถือลาดแตกอยู่แล้ว
ใคร
วินเองแหละเพราะว่ามันเร็วเกินไป
ใช่เหรอเนี่ยวินลองกด skill นี้ดิมันจะนั่งสมาธิแล้วมันจะเพิ่มเลือดกดไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้เออ
นี่
ใช่เลือดมันเพิ่มขึ้นเห็นปะมันจะตายยากขึ้น
โอ้โห ชอบใจชอบใจ
โอ้ ชงเชงไม่ได้มันอยู่ไกลเกินเอ้ยมีคนมามีคนมามีคนมา เอาเพื่อนไปไหนอะ ไปเลยวินชกชัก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 โอ้เราโดนป้อมตีโอ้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  โอ้โอ้โอ้ โอ้ข้างหลังโอ้โอ้โอ้ เอออย่างนั้นแหละวินโอ้โหอย่างแรงเลยกดชงเชงดิชงเชงชงชางชงชางชงชางชงชงชง พี่ว่าเรากลับบ้านกันไหมเลือดจะหมดแล้วอะ อันนึงพี่ขอตีนี่ก่อน ตีนี่ก่อนเออโอเคกลับมา นั่นผมไปอยู่ในพุ่มดีกว่ามันจะมองไม่เห็นเราไปกลับบ้านกลับบ้าน
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
กบ ตีเปล่า
กบเห็ดเนี่ยนะ โอ้โหลิ้น
จะตีจะกลับบ้าน
กลับบ้านก่อน
กบตรงนี้
โอ้ยยังไม่ได้กดเลย
เฮ้ยมันมีคนมาแล้วแอบมันมองไม่เห็นแล้ว มองไม่เห็นแล้ว
มองเห็นดิใครจะมองไม่เห็น
มันไม่เห็นเราจริง
เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้อะเมื่อตะกี้เห็นเขาแปลงร่างเป็นมังกร
ไหนเราอยู่บ้านแล้วเราอยู่บ้านแล้ว
ตอนนี้เราอยู่
นี่ซื้อแมงมั่วเลยไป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  เราก่อนเราเดินไปก่อนเราไปช่วยเพื่อนเราเดินจากบ้านมา ดุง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 
เพื่อนเราไปไหนล่ะเพื่อนเรากลับบ้านมาแล้วไปดูที่มันทำอะไรอยู่มันกำลังจัดการสมุนเราอยู่จัดการทหาร แล้วทำไมมีสิงโต ก็มันเป็นสิงโตอะเราเลยมาสู้กับสิงโต อ่ะถอดหูฟังเหรอร้อน หนวกหูต่างหาก หนวกหู
ไป
จากา
ชงเชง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 โอ้อ้ออ้อวิ่งหนีวิ่งหนีกันวิ่งหนีอ้อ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 
รชิ
เออ
ชิ
ชงเชงเหรอนั่งสมาธิกันไหมนั่งสมาธิไปแล้วอีก
เดี๋ยววินช่วย
นั่งสมาธิไม่ได้มันมีเวลาอยู่ไหม14 วินาทีเห็นบ้านนับถอยหลังสิ ชงเชงชงเชงชงเชงว้าอุ้ยเฮ้ย ตีมัน เพื่อนเราไปไหนกันเนี่ยนี่เพื่อนเราอยู่นี่ไงเพื่อนเราอยู่นี่เพื่อนเรามาแล้วเต็มพร้อมนะ
จาการ
5 4 3 2 1ไปชงเชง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 ชงชง
โอ้ยเกือบ
นั่งสมาธินั่งสมาธิ ตีมันตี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 เอออย่างนั้นแหละ double kill
นั่งสมาธิก่อนไหม
ฮะ
นั่งสมาธิ
นั่ง สมาธิไม่ได้เห็นเวลาไหมเวลามีเวลาอยู่19 วินาทีนับถอยหลังถึงจะกดใช้ได้ ครับ ตีก่อน ไปตีป้อมเหมือนกัน
นั่งสมาธิได้หรือยัง
5 4
เกือบไป 4 3 2 1
3 2 1สมาธิ เพิ่มไม่ต้องกลับบ้านด้วยโหดไป ไปตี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 มีคนมามีคนมา ตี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 ถอยก่อนไหมถอยก่อนถอยก่อนโอ้
แปลว่าเออสิ
เฮ้ยเพื่อนเขาแล้วไปไปไปกดชงเชงชงเชง ตายน้องวินโคตรแรงเลยตอนนี้โอ้โหแรงมากไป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 
โอ้โห วิ่งจาก
ไปกดเตรียมตัวชงเชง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 เชงโอ้โหตายแล้วโอ้โหเรามันแรงจริงเลยน้องวินเราเร็วมาก
อ๋อคนนี้ต่างหาก
ใช่เหรอใช่เราเหรอ
ใช่ ไม่ใช่คนนี้ต่างหาก
มันแย่งเราเหรอมันแย่งเราเหรอ
ใช
โอ้โห่ทำไมทำตัวอย่างนี้เนี่ย นี่นะเรากลับบ้านกันไหมเรามานานหมดแล้วอะเราไม่มีพลังงานแล้ว
กด เออทำไมไม่นั่งสมาธิล่ะ
อ๋อสมาธิเหรอ
แล้วแค่นี้ล่ะ
ไปไปดูในป่ามันดีกว่ามันมีตัวอะไรบ้าง
เอ้ยกบ
ตัวนี้ตัวแสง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 สองฟองชงฟองชงชงชิงชิงชิง ชงชงชงชิงชงฟองฟองชงวชงหอชิง เมีย ชงชงชงสมาธิไม่อีก4 3 2 1สมาธิ
โอเคแค่นี้แหละมาบ้านก่อน
โอเคนะครับ มันก็เหรออ้าวกดกันมากัน
ครับ กลับบ้าน
มันไปซะแล้ว
ครับ
โอเคครับ ครับผม โอเคครับเมื่อกี้น้องผมก็ไปแล้วเดี๋ยวผมมาโชว์สเต็ปให้ กดโค้ดไปเลยครับ ติ๊ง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 แป๊บนึงนะแม่ เดี๋ยวเรามาจัดการดีกว่าดูว่าความแตกต่าง ระหว่างฝีมือเรากับฝีมือน้อง ไปครับผม เฮ้ยฮาปะจับปะโพผาชิงช้างชงช้างมองไม่เห็นหลอดเลือด ชงเชงอะชงช้างช้างช้างชงช้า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 ง ว่าจะปับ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 พุงพังพุงพังพุงปุงอะปุงอะปุงอะปุงนี่เราตีเราจะยิ่งอัพฟาสไตล์เร็วขึ้นนะครับชอบฟอบฟอบฟอบชองโอเคครับผมก็วันนี้ขอจบแค่นี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับผมว่า เวลาผมสอนน้องเป็นไงนะครับเจอกัน คลิปหน้า see you again ครับผม